ไม่มีตัวตนแต่ฉันยังมีหัวใจ จากคนที่รู้ว่าเธอรักใครและไม่มีวันเป็นฉันฉันเลยต้องเก่า
ณ บ้านเศรษฐีแห่งหนึ่งซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่ มีคุณพ่อ ชื่อผอ.เจนจบ เป็นคนที่รักครอบครัวที่สุด ดูได้จากลูกๆที่น่ารักทั้งสามคน ชื่อน้องแต๋วน้องต้อม และน้องตอม่อ
พ่อค่ะจะไปทำงานแล้วเหรอคะ ค่ะอุ๊ยคะ
และอีกหนึ่งคนสำคัญของครอบครัว คือคุณแม่นพนภาที่กำลังเดินลงมาจากบันได
นี่คือจะไปทำงานแล้วเหรอ เอาไหม ใช่ ฉันไปด้วยได้ไหมไม่ได้ คุณเตอหนักเกินไปอย่าบอกนะว่าไปกับเราไหม ไม่ไปก็ไม่ไป
ระหว่างทาง นพนภาก็ได้ไปคันหนึ่งผอ.เจนจบก็ได้ไปคันหนึ่งเนื่องจากว่าหนักเกินไป ฉากที่สองณที่ทำงานณที่ทำงานตำบลท่ากระด้งอำเภอท่ามะเดื่อสำนักงานดงมะดันดอง หนุ่มน้อยหน้ามนที่ตั้งตนเป็นคนเอาการเอางาน เขาคือหนุ่มทวีกิจคอมเพล็กซ์
งานเยอะจังเลย พี่กีดทำงานอยู่เหรอ ทางนี้ก็ชอบ ทางนี้ก็ใช่ เอาเอาเวลานี้ไปทำงานดีกว่า ไปเคลียร์งานดีกว่า มีดีกว่ามาเมาแมน เมาส์มอย นัดกับนางมุตตาแน่เลย เหรอ <laughs>
เพื่อนที่น่ารักของเขาได้สนทนากับเขาและมีการเหยียดหยามกันเล็กน้อยณฉากต่อไป นี่คือฉากงานวัดซึ่งเป็นงานประจำปีทอดกฐิน มุตามักไปทำบุญ และเมื่อถึงยามดึกได้เวลามันกับวงหมอลำซิ่ง และนี่คือจุดนัดพบระหว่างมุตากับบอส
มันมากเลยค่ะบอส พักดื่มน้ำกันก่อนนะคะ น้ำน้ำ ดวงใจของเธอ
รู้สึกว่าจะจำบทไม่ได้นะ
เมื่อไหร่คุณจะเลิกกับนาง นพนภาสักทีฉันรออยู่นะคะ
ในขณะเดียวกันนั่นเองครอบครัวของนพนภาซึ่งได้มาเที่ยวงานวัดงานทอดกฐิน มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายจึงเป็นเหตุบังเอิญมาเจอกัน
นี่คุณนัดมันมาใช่ไหม
เริ่มจะจำบทไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้
แม่คะเดี๋ยวอาการกำเริบค่ะ ผมไม่ได้เอาสีมามาเลยนะครับ
ระหว่างนั้นเองนพนภาเกิดอาการโมโหขึ้นมาทันที นพนภาเป็นภูมิแพ้เมื่อโมโหจะคันไม่หยุด
แม่เบลเมื่อกี้เบลถ่ายรูป คันหูไม่รู้เป็นอะไร จ้าจ้า เอาสำลีมาปัดก็ไม่หาย เอาสำลีมาปัดก็ไม่หาย
เริ่มงงกันแล้วฮะเริ่มงงกันแล้ว
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปัดก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุกที
ระหว่างนั้นเองนพนภาได้เกิดอาการเป็นลมเนื่องจากว่าเห็นครอบครัวตัวเองคบกับสาวคนอื่น เพื่อนๆช่วยกันนำนพนภาส่งโรงพยาบาลวีวอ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  มุตายืนมองด้วยความสะใจ พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า
สะใจ
วีกิจ เห็นมุนิน เธอเลยพูดขึ้นมาว่า ผมไม่อยากเชื่อเลย คุณจะมาทอดกฐินโดยที่ไม่ได้ผมมาเลย คุณไม่ได้นัดผมมาเลยอ่ะมุตา หลังจากนั้นนพนภาได้ไปโรงพยาบาล ตอนนี้นพนภาได้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว รู้สึกว่าจะซ้อมมาสองวันจำบทไม่ได้กันแล้วนะฮะ
คุณสะใจแล้วใช่ไหม
คุณสะใจแล้วใช่ไหม ระหว่างนั้นเอง ตอนที่อยู่โรงพยาบาลมุตา ได้ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลโดยเอาดอกไม้ไปเยี่ยมนพนภา
คุณนพนภาคะยังไม่หายอีกเหรอคะ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจี้คันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุกที
เธอได้เอาดอกไม้มาเยี่ยมนพนภา ระหว่างนั้น วีกิจก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ในขณะเดียวกันเมื่อนพนภาเห็นดอกไม้เธอก็จึงเกิดอาการ
อะไรอ่ะ
ฉันรับไม่ได้
ฉันรับไม่ได้ อะไรเนี่ย แม่มาเดียวแล้ว สะใจแล้วใช่ไหม ความอาฆาตพยาบาท มัน ไม่ทำให้อะไรเกิดขึ้น ดีขึ้นมาเลย แต่การให้อภัย แล้วปล่อยวาง คือ คือที่ ที่สุด งั้นผม ไป ไปทอดกฐินกันไหมครับ
ระหว่างนี้เองมุตาเมื่อเห็นนพนภาแสดงอาการ เขาก็เลยรู้สึกผิด และรู้สึกว่าการอาฆาตพยาบาททำให้อะไรอะไร ไม่ดีขึ้นมาเลย ละครเรื่องนี้ จึงสอนให้รู้ว่าการอาฆาตเครียดแค้นพยาบาท ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้น แต่การให้อภัยปล่อยวางนี่สิคือสิ่งที่ทำให้เราไม่เป็นทุกข์และที่สำคัญความรักและการดูแลซึ่งกันและกันจะทำให้เรามีความสุข สุขทั้งกาย และสุขทั้งใจ
มาริโอ
ขอเสียงปรบมือให้กับละครเรื่องนี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าเด็กๆอาจจะจำบทละครไม่ได้ แต่ก็มีความสนุกสนานเล็กน้อย